สวัสดีครับ วันนี้อิสานบ้านกกข่าจะมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไก่พี่น้องไก่ มื้อนี้เฮาสินึ่งไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาก็มีนี่ครับ อันนี้น้ำกระเทียมดองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่มความหวาน ใบบักกูด แล้วก็ฮากผักชี ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็ขนอจักหน้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็พริกไทยเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีพริก แล้วก็ข่าเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นการโขลกเนาะพี่น้องเนาะ โขลกเครื่องปรุงร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยครับ หลังจากโขลกเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นี่ก็กำลังสิปรุงเนาะพี่น้อง คนใช้ก็กำลังสิเทน้ำกระเทียมดองเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป อันนี้เครื่องปรุงที่เฮาโขลกผสมกันเนาะ ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันว่าซั่น ไผมีสูตรดีๆก็บอก คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรเด็ดสูตรดีกะอย่าหวงสูตรเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้คนใช้คนให้เข้ากันก่อนครับ คนที่ใช้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นคนใช้อย่างอื่น <laughs> ถ้าสักครู่เด้อพี่น้อง ถ้าสักครู่ รอสักครู่ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง 5 โมงแลงแล้วก็ยังฮ้อน เหี่ยไหลสะๆอยู่พี่น้องเอ้ย กรุงเทพฯกรุงไทยจั่งแม่นฮ้อน เป็นอันเสร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปใส่หม้อนึ่งพี่น้อง ใส่หม้อนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิสะดวกเฮา เพราะว่าเฮาสิได้เอาหม้อน้ำมาตั้งเทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้ใส่น้ำ เฮาสิบ่ได้ใส่น้ำในหม้อนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าอายน้ำจากหม้อข้างบนนี่มันสิหยดลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เขาเลยเอิ้นไก่ใต้น้ำว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ มีผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หม้อนึ่งเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตามันนะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้บ่ทันสุกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราสิเอาไปขึ้นเตาก่อน เอานี่แหละครับ หม้อน้ำที่ผมเว้าถึง เอาหม้อมันบ่ค่อยเรียบบ่เสมอเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตากินบ่พี่น้องน่ากินบ่ รสชาติบ่ทันได้ชิมเด้อพี่น้องเด้อแต่คิดว่าจากกินนี่พอดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิตักให้เบิ่งพอคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ หอมครับหอมเครื่องเทศหอมเครื่องสมุนไพรไทยเฮาพี่น้อง มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้องที่ใส่ลงไป เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ